สวัสดีครับ มาพบกับช่างอาร์มอีกแล้วนะครับ เป็น Micro Inverter ขนาด หกร้อย วัตต์ ของ Infosat นะครับ ของสีน้ำตาลนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีคู่มือ คู่มือแล้วก็แอปพลิเคชันดูผ่านแอปได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสเปค สเปคของเครื่องนะครับ ของ Micro Inverter เราต้องดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่บอกอยู่ใช้กับแผง mono สี่ร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ output อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ อันนี้จะบอกหมดเลยว่าแผงนะครับ มีไฟเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสองถึงหกสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ output ได้ถึง หกร้อย วัตต์นะครับ กระแสสูงสุด สองจุดหก แอมป์ อันนี้บอกหมดเลยนะครับ สเปค มีขนาด มีน้ำหนักด้วยนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะรีวิวต่อไปนะครับ ก็จะมีสายเกี่ยวกับ ground neutral line นะครับ ที่เราต้องควรต่อไว้ ไดแกรมครับ อันนี้แอปพลิเคชัน ด้านหลังนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ รองรับทั้ง iOS และ Android นี่ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าครับ ก็จะมีสาย plug in นะครับ ประมาณหนึ่งเมตร หัวจะเป็นแบบนี้ เอาไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ สองชิ้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็พระเอกหลักเลย บอดี้อลูมิเนียมครับ มี คิว อาร์ Code ด้วย เดี๋ยวจะใช้สำหรับ แอดนะครับ แอดดูผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี เอ ซี Output นะครับ แล้วก็มี ดี ซี Input เอาไว้ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีบวกลบ แล้วก็อันนี้นะครับ ใช้ต่อกับเสา Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ฝั่งนี้ก็ต่อเข้ากับแผงโซลาร์อีกแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ ซี out อันนี้เอาไว้ใช้ต่อคู่กับอินเวอร์เตอร์อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับใช้แผงโซลาร์เซลล์ mono สี่ร้อย วัตต์ สองแผงนะครับ ทำงานได้สูงสุด หกร้อย วัตต์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับ แล้วก็มีน็อตให้ด้วยนะครับ สำหรับขายึดแขวนนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม ไปกันครับ ครับหลังจากที่เรา Unbox Micro Inverter ของ Infosat เรียบร้อยแล้วนะครับ มาก็มาถึงวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการอย่างแรกคือนี่นะครับ สายโซล่าเซลล์นะครับ บวกลบนะครับ ผมใช้ Mono สี่ร้อย วัตต์นะครับ วิธีการคือเราจะต้องมาต่อตามขั้วนี้นะครับ จะมีขั้วบอกอยู่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะต่อนะครับ แนะนำให้เอามัลติมิเตอร์นะครับ หรือว่ามิเตอร์เข็มก็ได้วัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ต่อลบก่อนนะครับ แล้วก็ต่อบวก ตอนนี้ไฟสีแดงจะขึ้นอยู่นะครับ จากนั้นต่ออีกแผ่นหนึ่งนะครับ เมื่อต่อครบหมดแล้วนะครับ ผมก็ทำการเชื่อมไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วไฟสถานะจะแดงกระพริบนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า วินะครับ สถานะจะเป็นไฟสีฟ้านะครับสถานะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิเตอร์ดิจิตอลกันก่อนนะครับ สถานะตอนนี้นะครับ แรงดันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ สามสิบสาม โวลต์ แล้วก็วัตต์ที่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง วัตต์นะครับ ส่วนกระแสที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ วิธีการต่อใช้งานครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนเรื่องแอปพลิเคชันในการดูค่าต่างๆของตัว Micro Inverter เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้าแอปนี้แล้วนะครับ วิธีการ add ก็คือจะทำการบวกนะครับ กดบวก แล้วจากนั้นก็ทำการกดสแกน แล้วเราก็ไปสแกนที่หน้า คิว อาร์ Code ที่อยู่ที่หน้าเครื่องนะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับจากนั้นกด next ครับ แล้วก็กดยอมรับ แล้วก็กด next ต่อนะครับ รอสักครู่ครับ ให้ Micro Inverter ทำการซิงค์ข้อมูลเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านี้เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ว่าจะเป็น Micro Inverter ตัวไหน หมายเลขอะไรตำแหน่งอะไรได้หมดเลยนะครับ และส่วน Select Room นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเป็นห้องระหว่างว่าจะอยู่ในห้อง Living Room หรือว่าห้อง Dinner ห้องทำอาหารได้เลยนะครับ จากนั้นกด Complete นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย ตัวแอปนะครับก็จะบอกว่าแรงดันไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่ที่ พี วี voltage นะครับ อยู่ที่ สามสิบเจ็ด โวลต์ ส่วน พี วี current ก็คือกระแสนะครับที่แผ่นเนี่ยสามารถจ่ายให้ตัวอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดหก แอมป์นะครับ แล้วก็ พี วี power นะครับ อันนี้คือกำลังทั้งทั้งหมดนะครับ ส่วน เอ ซี voltage เนี่ยเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วน เอ ซี current เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก แอมป์ ตอนนี้ผมทำการต่อการน้ำร้อนนะครับ ตอนนี้ตัดความร้อนไปแล้ว
ส่วนค่า output power นะครับ ก็คือค่ากำลังวัตต์ที่ Micro Inverter ผลิตได้นะครับ
อุณหภูมิสะสมของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม องศา มาดูที่ Setup นะครับ Setup ตอนนี้เนี่ยอยู่การทำงานของ Micro Inverter เนี่ยถูกจำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าอายุการใช้งานของตัว Micro Inverter ด้วยนะครับ ถ้าจะจะยืดอายุการใช้งานเนี่ยก็ปรับเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ หรือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับส่วนวิธีการแชร์อุปกรณ์ Micro Inverter ให้ดูหลายๆเครื่องนะครับ มือถือหลายๆเครื่องเนี่ยวิธีการก็คือ back กลับไปก่อนนะครับ จากนั้นกดที่ตัวอุปกรณ์นะครับ จะมีคำว่า sharing นะครับ ก็ทำการกดที่ sharing แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปได้เลยนะครับ อีเมลของ เอ่อ user ที่เราจะให้เขา add ได้นะครับ จากนั้นกด submit นะครับแอปพลิเคชันนี้จะส่ง User นะครับของ Micro Inverter เนี่ยให้ไปดูอีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ สมมติผมจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ Message Center นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ จะอยู่ที่ข้อความนะครับ จะเป็นจุดสีแดง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับวิธีการก็มีเท่านี้นะครับ ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ